สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบสู่กูสู่คนนะคะ พบพ้อกันกับแม่หมีในเช้านี้นะคะ ในช่องแม่หมูหมี channel ค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้แม่หมีขออนุญาตพากย์เอาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าการเดินทางนี่มันเสียงรถไถค่อนข้างดังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้แม่หมีจะพาพ่อแม่พี่น้องไปใส่ปุ๋ยมันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พ่อบ้านก็จะเป็นคนกลบมันค่ะพี่น้องค่ะ ฝนตกสองสามมื้อเรียงกัน เบิ่งพี่น้อง น้ำในนาข้าว เบิ่งแหน่ อุ้ย ขาวจากผากเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าอันดับแรกแม่หมีก็สิแวะเอากับข้าวไปให้ตากับยายก่อนค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามื้อเช้านี่ตากับยายบ่ได้เอากับข้าวมาเนาะ ยายปั่นจักรยานมาก่อน ส่วนตาก็นอนอยู่เถียงนาเฝ้างัวล่ะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ให้พ่อบ้านเพิ่นเอาไปไว้อยู่เสาฮั้วนะคะ เสาประตู แล้วก็เดี๋ยวแม่หมีจะโทรบอกให้ตานะออกมาเอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งน้ำอยู่ในไฮ่นาของตากับยายพี่น้อง ขาวจากผากพี่น้องค่ะ จักหน่อยก็สิว่าสามข้าวเนาะ พู้นเดี๋ยวเห็นตาอยู่ไวๆ ค่ะพี่น้อง พู้นนะ นี่ค่ะ อันนี้บรรยากาศนะคะ บรรยากาศ อันนี้พ่อบ้านเพิ่นก็เพิ่งตัดหญ้าอยู่คันแทออกให้ตานะคะ แล้วก็ข้างๆ ทาง ต่อไปก็คือสิแม่นสามข้าวแล้วค่ะพี่น้องคะ สามข้าวเสร็จแล้วก็สิแม่นใส่ปุ๋ยข้าวเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ยังเป็นนาของตากับยายอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็จะ นี่ค่ะ แดนนี้นี่จะแบ่งกันแล้วนะคะ กับป้านะคะ อันนี้เป็นของพี่สาวของยายนะคะ ซึ่งลาวก็เพิ่งเสียไปนะคะ ตอนหว่างนี่ละ หว่างเดือนมีนาหว่างหั้นนี่ละค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็น นี่ไฮ่มันนี่ ลาวเพิ่นได้กู้พี่น้องคะ ลาวตัดเอาพันธุ์มันไปปลูกก่อนค่ะ นี่ค่ะ มันเฮาหลังจากที่เสียหญ้าไปแล้วนะคะ รอบที่หนึ่งค่ะ นี่ค่ะ โอ้ ก็งามอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ งามอยู่ งามอยู่ ใช้ได้อยู่ค่ะ ก็มีหลายคนเนาะค่ะ ที่เขาเจ้ามาใส่ปุ๋ยมันเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้อากาศดีค่ะพี่น้อง หว่านพอได้พอเคิ่งทางจ้ะพี่น้อง เมื่อย อันนี้ก็ตายหลายอยู่ค่ะพี่น้อง ขนาดหัวกะเสียหญ้าเด้นี่จ้ะ ขึ้นอีกแล้ว สอบที่สามพี่น้อง อันนี้สอบที่สามพี่น้องเบิ่งกันนี่ แม่หมีเห็นแล้วก็คันแข้ว ก็เลยหยุดใส่ปุ๋ยมันจักหน่อย ให้พ่อบ้านเพิ่นไถมาได้จักเคิ่งหนึ่งก่อน เพราะว่าเบิ่งค่ะอากาศมันก็ครึ้ม ย้านฝนมันตก ย้านพ่อบ้านเพิ่นกลบบ่ทัน ก็เลย ถือโอกาสพักเซาเมื่อย พาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้ พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ โอ้ย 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 เบิ่งจ้ะ โอ้ย โอ้ย ผักบุ้งพี่น้อง เฮ็ดสิเก็บไปใส่ตู้เย็นไว้ เด็กน้อยลวกกินกับมาม่า ต้มกินกับมาม่าแหน่ ต้มกินกับแจ่วแหน่พี่น้อง เดี๋ยวแม่หมีสิตั้งกล้องดีๆ ก่อนเด้อพี่น้องจ้า ไปจ้ะ เด็ดกันโปะๆ เลยพี่น้อง นี่ เป็นไงพี่น้อง เดี๋ยวเห็นบ่ ตั้งกล้องได้บ่ ว่ามันยอดอันนั้น ว่ามันยอดอัน มันเนี่ยโลดพี่น้องมึงเนี่ย สามีสิเก็บไปใส่อันตู้เย็นไว้ ล้างดีๆ ใส่ตู้เย็นไว้ ยามอ้วนผอมเพิ่นมาแต่โรงเรียน ยามมื้อแลงสั่นใส่ ปานอยู่โรงเรียนบ่มีข้าวเที่ยงให้กินเด้พี่น้อง เก็บไปแล้วหน่อยหนึ่งเด้จ้า นี่เลยคิดพ้อ เลยคิดพ้อ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งนำ อย่าไปฝากยายนำ อย่าไปฝากยายว่านำ ยายก็กินดีจ้ะ ยายอยู่เฮียน แล้วก็ยายว่า น้องยายอัน น้องแม่ แม่มีนี่ล่ะ แล้วก็กินลวกอันนี้ดี กล้าเก็บนี่ย้อนว่ามันเป็นไฮ่ ไฮ่เจ้าของเด้อพี่น้อง มันเป็นไฮ่เจ้าของ บ่ได้ฉีดยา บ่ได้อิหยัง ปีนี้แม่หมีบ่ได้ฉีดยาเลย เสียอย่างเดียว เบิกออกแล้วก็เสียอย่างเดียว ก็เลยกล้าเก็บ เพราะว่ายายลาวก็ ยายว่าก็บ่ค่อยสำบาย ยายดีกะ หัวกะผ่าตัดมาบ่ได้พอนั่นเนาะพี่น้อง ก็เลยอันนั้นเนี่ย เบิ่งจ้ะ คราวเดียวพี่น้องเต็มกำมือแล้ว เอ้ย เบิ่งแหน่ เก็บจั่งใดเบิด มันสมมุติแม่นแนวขายได้แท้เนาะพี่น้อง <laughs> คือว่าละว่าหน้านี้มันหน้าฝนเนาะ อยู่ไสมันก็งาม แต่ว่าก็เบิ่งดีๆ ก่อนสิเก็บ คือว่าล่ะ ถึงไปเก็บของผู้อื่น บ่แม่นทุ่ง บ่แม่นไฮ่เจ้าของ เพราะว่าช่วงนี้เขาเจ้าก็เล่นยาหลายอยู่พี่น้อง เบิ่ง คราวเดียวพี่น้อง เฮ้ย เบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ ยอดอัวะ เฮ็ดสุกี้กินคือสิคักเนาะพี่น้อง ใส่ปุ๋ยได้เคิ่งทางแล้วพี่น้องจ้า ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงเพล 11 นาฬิกา เบิ่งผักบุ้งที่สาว อันแม่มีเก็บมา ก็คุหนึ่งพอดีก็สิไปล้าง พ่อบ้าน เฮ้ย บรรยากาศดี เป็นตานอนคักพี่น้อง อุ้ย มันหักนะ โอ้ย ท้องฟ้าก็ได้ อย่าเพิ่งตกแฮงเด้อ ตกพอได้ลิ้นไปจังซี่ก่อน กะต่าข้าวพี่น้อง <laughs> กองข้าว แม่มีว่าสิกินข้าวก่อนพ่อบ้าน เปลี่ยนกันกินค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าท่านพ่อบ้านเพิ่นขึ้นมา แม่มีก็ต้องลงไปหว่านปุ๋ยเนาะค่ะ เพราะว่าพอพ่อบ้านกินข้าวได้แล้ว แม่มีก็สิหว่านปุ๋ยได้ประมาณไปอีกจักเคิ่งหนึ่ง ให้มันทันกันไหมคะพี่น้อง ให้เฮ็ดพร้อมกันกินพร้อมกัน มันสิเสียเวลาเนาะ กับข้าว อันซี้นควายตากแห้งพี่น้องค่ะ เอามาทอด อันนี้ของพ่อบ้านเพิ่นเนาะ ก็แม่มีบ่กิน อันนี้ทอดไก่แต่มื้อเช้า เด็กน้อยกินบ่เบิด ก็เลยเอาติดมานำ มื้อนี้กะบ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง พามาเล่นท่งไฮ่ท่งนาคือเก่า แต่ว่าเดี๋ยวตามที่เว้ากันไว้ล่ะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็มาชมบรรยากาศอยู่ไฮ่มันก่อนเนาะ เดี๋ยวทันว่าง เอาเป็นวันศีล วันศีลกะมื้ออื่นเนาะพี่น้อง ศีลแปด ศีลแปด โอ้ ศีลแปดนี่แม่มีหยิบผ้าได้อยู่ พอมื้ออื่นแม่มีต้องใส่กระดุมให้มันแล้ว แล้วสิให้พ่อบ้านใส่ซาเล้งออกไปหาขายเนาะพี่น้อง แต่ว่าทันอยู่บ้านแม่มีนี่ ทันเป็นศีลใหญ่นี่ เพิ่นสิบ่ค่อยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ในบ้าน ก็เฮ็ดอยู่ค่ะ ก็ๆ แก๊กๆ แต่ก็จะบ่เสียงดัง จะบ่ฆ่าสัตว์ใหญ่เนาะค่ะเนาะ ก็คือผู้เพิ่นเฮ็ดเวียกเขาเจ้าก็ออกมาเฮ็ดอยู่นำท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าจะส่วนมากการเฮ็ดเสียงโป้งโป้งเป้งเป้ง เฮ็ดเวียกใหญ่ๆ หนักๆ อยู่นำเฮือนนำซานจั่งซี้ เขาเจ้าก็สิบ่ค่อยเฮ็ดกัน เขาเจ้าก็สิหยุดเนาะค่ะ มันเป็นถือเป็น เพิ่นถือติ ผู้เฒ่าเพิ่น ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาถือเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อความสงบแล้วก็ร่มเย็นของคนในบ้านเนาะค่ะพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดจั่งใดเฮาก็เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ควรเฮ็ดแล้วก็ควรดูแลรักษาไว้เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่มีกินข้าวจักหน่อยก่อนค่ะพี่น้องค่ะ สิได้เงียบจักหน่อยนำล่ะค่ะ เมื่อย อากาศดีๆ จั่งซี้ ฝากไว้คือเก่าเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่หมูหมี channel นะคะ คนติดตามเพิ่มขึ้นอาทิตย์หนึ่งมื้อละสองคน อาทิตย์ละสองคนสามคนก็ยังดีเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ยอดวิวขึ้นมื้อละสองสามวิวก็ยังดี พอได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้แม่หมีก็ขอสวัสดีค่ะ